พี่คะแล้วเด็กในสังกัดที่มีข่าวกับกุ๊บกิ๊บนะคะพี่ชัยร่มรื่นที่มีข่าวกับกุ๊บกิ๊บนะคะ
กำลังเคืองอยู่เรื่องนี้เดี๋ยวก่อน เอ่อสำหรับข่าวของน้องชัยกับน้องกุ๊บกิ๊บเหรอคะ ก็ จริงๆแล้วบุ๋มบุ๋มก็น่าจะห้ามเด็กในสังกัดเรื่องของความรักพอสมควรเพราะบุ๋มเองอ่ะโดนมาเยอะแล้วเราจะรู้ว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันทำให้บางทีประชาชนเขาไม่ทราบหรอกว่าความเป็นจริงมันคืออะไรแต่ น้องชัยเองเนี่ยบุ๋มวางแผนให้เขาเยอะมากกับการทำงานในเมืองไทยนะคะในช่วงปลายปีหลังจากที่เขากลับจากฮอลลีวูดแล้วดังนั้นบุ๋มอยากให้เขาได้เติบโตอย่างอย่างเข้มแข็งอ่ะ ยังไม่ทันจะกลับมาเลยมีข่าวกับกุ๊บกิ๊บแล้วเนี่ยพี่ก็เครียด แต่ถามว่ากุ๊บกิ๊บเป็นใครก็เป็นน้องอ่ะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพี่เชื่อว่าเขาน่าจะรู้ว่าอนาคตเขาคืออะไรแล้วต้องการความชัดเจนตรงนี้ค่ะ
เรามีการเตือนเขาว่ายังไงบ้าง
เออยังไม่ได้คุยกับกุ๊บกิ๊บค่ะคือมันก็น้องอ่ะกุ๊บกิ๊บมันก็น้องอ่ะก็พูดไม่ออก
แสดงว่าเขาเขาจีบกุ๊บกิ๊บจริงๆหรือว่า
พี่ว่าสลับทางกัน
เราได้คุยกับฝั่งของเด็กของเราไหมคะพี่บุ๋ม
คุยกับฝั่งของเด็กของเราไม่คุยค่ะ
เขาว่าไง
คือคือคืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนนอกเราไปคุยกับเขาไม่ได้หรอกเราต้องคุยกับฝั่งเด็กเราแต่ฝั่งเด็กเรามันเป็นฝรั่งไงบางทีมันก็มองถึงความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราก็บอกเออยูก็ดูดีก่อนละกันการคุยกับใครการมีเพื่อนกับใครอ่ะเราไม่ได้ห้ามหรอกนะคะคนเราดิฉันก็มีสามีค่ะนะคะมีแฟนมีสามีเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าชีวิตห้ามมีความรักแต่เพียงแต่ว่าระวังข่าวเพราะว่าเออถ้ากุ๊กกิ๊บเขาเคลียร์ตัวเองได้เขาไม่มีใครแล้วเขาจะมาคุยกับชายคนเดียวพี่ไม่ว่านะ พี่ไม่ว่าแต่บังเอิญมันไม่ใช่ พี่ไม่ต้องการให้น้องชัยเดี๋ยวมาข่าวว่าเป็นมือที่สามพี่ไม่เอาพี่พี่จะกางปีกปกป้องทันทีเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริง